ครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Chanal ครับอยู่กับผมแอดมินยุทธนะครับวันนี้วันที่สิบหกนะครับเดือนหก สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับวันนี้คงจะเป็นวันที่ดีของทุกท่านนะครับวันนี้วันหวยออกนะก็เช่นเดียวกันที่ภาคใต้ก็เกิดเรื่องเอ่อพอสมควรนะครับเพราะว่าราคาช่วงนี้ชาวสวนบอกราคาตกนะครับก็เลย มีการพูดคุยกันบอกว่าจะแฝนทุเรียนนะครับจะไม่ยอมขายให้กับแผงนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับก็มามีการพูดคุยกันนะครับภายใน ภาคใต้นะครับหลายๆสวนก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งแผงทั้งชาวสวนนะครับ ทุกๆท่านนะครับผม ราคาที่ภาคใต้ชุมพรเขาปีบนะครับวันนี้สามไม้นะครับหมอนทอง เอ บี อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบครับ เอ บี ซี หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยสิบห้านะครับส่วนตกไซส์เนี่ยอยู่ที่หกสิบครับ C เก้าสิบห้าแล้วก็ D แปดสิบนะครับส่วนชะนี เอ บี เจ็ดสิบนะครับ C ห้าสิบแล้วก็ เอ บี ซี ห้าสิบห้านะครับตกไซส์สี่สิบ อ่าก้านยาว เอ บี หนึ่งร้อยห้านะครับ C เจ็ดสิบแล้วก็ เอ บี ซี แปดสิบนะครับส่วนตกไซส์ก็อยู่ที่สามสิบนะครับนี่คือราคาที่ภาคใต้นะครับขอขออีกท่านนะครับค่อยๆพูดคุยกันนะครับตกลงกันด้วยดีนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ทุกๆท่านนะครับยุทธพงศ์เองก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเอามาที่ภาคตะวันออกกันหน่อยแล้วกันนะครับมาดูราคาลองกองกันหน่อยนะครับตามให้พ่อพี่น้องนะครับเมื่อวานถามมา ลองกองเบอร์หนึ่งนะครับอยู่ที่เจ็ดสิบนะครับเบอร์สองอยู่ที่ห้าสิบห้าแล้วก็เบอร์สามอยู่ที่สี่สิบห้านะครับส่วนกระปุกเห็นอยู่ที่สามสิบห้านะครับกระเช้ายี่สิบหกนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับลองกองนะครับส่วนราคาทุเรียนมาไปกันยาวๆเลยนะครับเวลาสามนาทีวันนี้หมอนทอง เอ บี หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบครับวันนี้ เอ บี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับ C หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสิบนะครับส่วน D แปดสิบห้าตกไซส์แปดสิบห้านะครับพวงมณี เอ บี หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ C เก้าสิบห้าแล้วก็ D เจ็ดสิบครับส่วนหลงลับแลวันนี้ เอ บี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าครับ C หนึ่งร้อยสิบห้าแล้วก็ D แปดสิบห้าครับชะนี เอ บี หนึ่งร้อยอาชะนี เอ บี หกสิบห้า C สี่สิบห้าแล้วก็ D สี่สิบนะครับทางด้านก้านยาว เอ บี หนึ่งร้อยยี่สิบครับ C หกสิบแล้วก็ D ห้าสิบครับนวลทองจันทร์ เอ บี หนึ่งร้อยสี่สิบห้าครับ C หนึ่งร้อยห้าโอฉีวันนี้ เอ บี สามร้อยยี่สิบห้าครับ C หนึ่งร้อยแปดสิบห้าแล้วก็ D หนึ่งร้อยห้าสิบห้าครับทางด้านมูซันคิง เอ บี สองร้อยเก้าสิบห้าครับ C หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วก็ D หนึ่งร้อยสิบห้านะครับผมนี่คือราคาของภาคตะวันออกนะครับต้องรีบไปวันนี้เวลาน้อยนะครับสามนาทีนะครับใครมีเลขดีเลขเด็ดอะไรก็พิมพ์มาคอมเมนต์มานะครับขอให้ท่านค้าขายร่ำรวยนะครับอย่าเจ็บอย่าจนทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จครับวันนี้ผม yutthapong Chanal ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับไว้มีอะไรผมจะอัปเดตให้ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจให้ผมด้วยการกดไลค์กดติดตามนะครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้จะทำให้ผมมีกำลังใจในการทำงานเพิ่มมากโอเคนะครับค้าขายร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจนครับวันนี้สวัสดีครับ